เล่มที่ 3 คำถาม ใช้ข้อมูลบัญชีเงินฝาก รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านของผู้อื่น โอนเงินจากบัญชีเงินฝากของผู้อื่นไปยังบัญชีเงินฝากของตนเอง โดยเจ้าของบัญชีไม่ได้สั่งหรือมอบหมายให้ทำ เป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์โดยมิชอบหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1184 ถึง 1187/2565 วินิจฉัยไว้ดังนี้ โจทก์ร่วมเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารและขอให้การทำธุรกรรมบนโปรแกรมทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรืออุปกรณ์อื่นใด ทางธนาคารได้ให้รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านแก่โจทก์ร่วม ซึ่งโจทก์ร่วมสามารถใช้ข้อมูลบัญชีเงินฝาก รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านบนโปรแกรมทางอินเทอร์เน็ต ในการชำระค่าสินค้า ค่าบริการ ชำระหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสด ใช้โอนเงินจากบัญชีเงินฝากของโจทก์ร่วมไปยังบัญชีเงินฝากของบุคคลอื่น ใช้ในการเบิกถอนเงินสดหรือใช้ในธุรกรรมอย่างอื่น จึงถือว่าการใช้ข้อมูลบัญชีเงินฝาก รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านในการทำธุรกรรมบนโปรแกรมทางอินเทอร์เน็ต เป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามความหมายของบัตรอิเล็กทรอนิกส์ในมาตรา 1 วงเล็บ 14 วงเล็บข แห่งประมวลกฎหมายอาญา ความผิดฐานใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบตามมาตรา 269/5 แห่งประมวลกฎหมายอาญา มีวัตถุประสงค์เพื่อลงโทษผู้ยึดถือหรือครอบครองหรือเก็บได้ซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์อันแท้จริงของผู้อื่น แล้วนำออกใช้โดยตนเองไม่มีสิทธิ์ใดๆ หรือลักลอบนำข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งของผู้อื่นไปใช้อันเป็นการใช้โดยมิชอบ แม้ข้อมูลบัญชีเงินฝาก รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านที่โจทก์ร่วมได้รับมา เป็นข้อตกลงระหว่างธนาคาร และโจทก์ร่วมในการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์โดยโจทก์ร่วมต้องเก็บรักษาเป็นความลับของตน มิให้ผู้ใดล่วงรู้ก็ตาม แต่การที่โจทก์ร่วมผู้เป็นเจ้าของผู้มีสิทธิใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ให้จำเลยที่สองใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของตน โดยการบอกข้อมูลบัญชีเงินฝาก รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านแก่จำเลยที่สอง ก็เพื่อให้จำเลยที่สองในฐานะลูกจ้างทำธุรกรรมบนโปรแกรมทางอินเทอร์เน็ตแทนโจทก์ร่วม ให้เป็นไปตามที่โจทก์ร่วมสั่งหรือมอบหมายให้ทำเท่านั้น หาใช่ให้นำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ไปใช้เกินกว่าที่โจทก์ร่วมสั่งหรือมอบหมายให้ทำไม่ จำเลยที่ 2 ใช้ข้อมูลบัญชีเงินฝาก รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านของโจทก์ร่วม โอนเงินจากบัญชีเงินฝากของโจทก์ร่วมไปยังบัญชีเงินฝากของจำเลยที่ 1 รวม 2 ครั้ง เป็นเงิน 200,000 บาทและ 70,000 บาท โดยโจทก์ร่วมไม่ได้สั่งหรือมอบหมายให้ทำย่อมเป็นการทำโดยไม่มีอำนาจและโจทก์ร่วมไม่ได้ยินยอม ทำให้โจทก์ร่วมได้รับความเสียหายเงินฝากในบัญชีสูญเสียไป จึงเป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของโจทก์ร่วมโดยมิชอบแล้ว คำถามต่อไป สามีทำหนังสือให้ความยินยอมในการที่ภริยาทำสัญญาเช่าซื้อ โดยมีข้อความระบุว่า สามีรับรู้และยินยอมให้ภริยาทำสัญญาเช่าซื้อ และหากภริยาผิดสัญญาเช่าซื้อ สามียินยอมร่วมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วม ดังนี้หากภริยาผิดสัญญาเช่าซื้อ สามีต้องร่วมรับผิดด้วยหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3803/2565 วินิจฉัยไว้ดังนี้ จำเลยที่ 2 สามีโดยชอบด้วยกฎหมายของจำเลยที่ 1 ทำหนังสือให้ความยินยอมในการที่จำเลยที่ 1 ทำสัญญาเช่าซื้อโดยมีข้อความว่า จำเลยที่ 2 รับรู้และให้ความยินยอมให้จำเลยที่ 1 ภรรยาของจำเลยที่ 2 ทำสัญญาเช่าซื้อ และหากจำเลยที่ 1 ประพฤติผิดสัญญาหรือความรับผิดตามสัญญาเช่าซื้อ จำเลยที่ 2 ยินยอมร่วมรับผิดกับจำเลยที่ 1 อย่างลูกหนี้ร่วม หนังสือที่จำเลยที่ 2 แสดงเจตนานี้มีลักษณะของการให้สัตยาบันแก่หนี้ที่จำเลยที่ 1 ผู้เป็นภรรยาของตนก่อขึ้น หนี้ของจำเลยที่ 1 ตามสัญญาเช่าซื้อรายนี้จึงถือเป็นหนี้ร่วมระหว่างสามีภรรยา ที่จำเลยที่ 2 ต้องร่วมกับจำเลยที่ 1 รับผิดต่อโจทก์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1490 วงเล็บ 4 หาใช่โจทก์มีเจตนาให้จำเลยที่ 2 สามีโดยชอบด้วยกฎหมายของจำเลยที่ 1 ทำหนังสือยินยอมรับผิดร่วมกับจำเลยที่ 1 อย่างลูกหนี้ร่วมเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมาย ที่บัญญัติให้ข้อตกลงที่ผู้ค้ำประกันต้องรับผิดอย่างเดียวกับลูกหนี้ร่วมหรือในฐานะลูกหนี้ร่วม ตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 686 วรรค 1 ที่แก้ไขใหม่ ประกอบมาตรา 150 ไม่ และมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3801/2565 วินิจฉัยไว้ในทำนองเดียวกัน คำถามต่อไป ปลูกสร้างบ้านบนที่ดินโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่ดิน บ้านเป็นส่วนควบของที่ดินหรือไม่ เจ้าของที่ดินก่อให้เกิดสิทธิ์เหนือพื้นดินโดยให้บุคคลอื่นปลูกบ้านอยู่บนที่ดิน หากไม่ประสงค์จะให้ปลูกบ้านอยู่บนที่ดินอีกต่อไป ต้องดำเนินการอย่างไร คำตอบ มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4471/2565 วินิจฉัยไว้ดังนี้ สเสือบุตรโจทก์และจำเลยภริยาสเสือ ปลูกสร้างบ้านพิพาทบนที่ดินที่โจทก์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โดยได้รับอนุญาตจากโจทก์ บ้านพิพาทย่อมไม่ใช่ส่วนควบของที่ดินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 144 บ้านพิพาทจึงเป็นกรรมสิทธิ์ของสเสือและจำเลย โจทก์ไม่มีกรรมสิทธิ์ในบ้านพิพาท แม้ภายหลังสเสือถึงแก่ความตายโจทก์ซึ่งเป็นทายาทโดยธรรมมีสิทธิ์ในบ้านส่วนที่เป็นมรดกของสเสือในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็ตาม แต่การที่จำเลยปลูกบ้านพิพาทบนที่ดินที่โจทก์มีกรรมสิทธิ์โดยได้รับความยินยอมจากโจทก์ ย่อมก่อให้เกิดสิทธิ์เหนือพื้นดินเป็นคุณแก่จำเลยโดยไม่มีกำหนดเวลา เมื่อสิทธิ์เหนือพื้นดินดังกล่าวไม่ได้ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนการได้มากับพนักงานเจ้าหน้าที่ สิทธิ์เหนือพื้นดินนั้นจึงเป็นเพียงบุคคลสิทธิ์ระหว่างโจทก์เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินกับจำเลย โจทก์ชอบที่จะบอกเลิกสัญญาเสียในเวลาใดก็ได้ เพียงแต่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าแก่อีกฝ่ายหนึ่งตามสมควรตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1413 โจทก์มอบหมายให้ทนายความมีหนังสือบอกกล่าวให้จำเลยขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภายใน 15 วัน นับแต่วันได้รับหนังสือ เนื้อความระบุว่าโจทก์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านพิพาท ไม่ประสงค์ให้จำเลยอยู่อาศัย ให้จำเลยขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยไม่มีข้อความบอกเลิกสิทธิ์เหนือพื้นดิน ให้จำเลยรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบ้านออกไปจากที่ดินของโจทก์ ทั้งการบอกเลิกโดยกำหนดระยะเวลาขนย้ายเพียง 15 วันนับว่าโจทก์ได้ให้เวลาแก่จำเลยน้อยเกินสมควร ถือไม่ได้ว่าเป็นการบอกเลิกสิทธิ์เหนือพื้นดินเป็นคุณแก่จำเลยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1413 การบอกเลิกของโจทก์จึงไม่ชอบ โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องขับไล่ให้จำเลยขนย้ายบริวารออกจากบ้านพิพาทและส่งมอบบ้านคืนให้แก่โจทก์ โจทก์มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาท ได้ก่อให้เกิดสิทธิเหนือพื้นดินเป็นคุณแก่จำเลยโดยยอมให้จำเลยกับสเสือปลูกสร้างบ้านบนที่ดินของโจทก์ และโจทก์ในฐานะผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทย่อมมีแดนแห่งกรรมสิทธิ์ที่ดินและมีสิทธิ์ใช้สอยจำหน่ายได้ดอกผล กับมีสิทธิ์ติดตามเอาคืนทรัพย์สินของตนจากบุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์จะยึดถือไว้ และมีสิทธิ์ขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนั้นโดยมิชอบได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1335 และ 1336 เมื่อโจทก์ไม่ประสงค์จะให้จำเลยปลูกบ้านอยู่บนที่ดินโจทก์อีกต่อไป โจทก์ชอบที่จะบอกเลิกสัญญาเสียในเวลาใดก็ได้ เพียงแต่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าแก่อีกฝ่ายหนึ่งตามสมควร ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1413 โจทก์ในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์ย่อมมีอำนาจขอให้บังคับจำเลยรื้อถอนบ้านและสิ่งปลูกสร้างออกไปจากที่ดินของโจทก์ได้ หาใช่เป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริตไม่